อานนท์เราตถาคตได้แสดงหนทางอันประเสริฐยิ่ง อริยมรรคมีองค์แปดแก่เหล่าภิกษุทั้งหลายหลายครั้งแล้ว หนทางนี้เป็นหัวใจของการปฏิบัติในพระพุทธศาสนาแบบดั้งเดิม และเป็นสัจธรรมข้อที่สี่ในอริยสัจสี่ คืออริยสัจว่าด้วยทางอันนำไปสู่ความดับทุกข์ ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ทรงชี้ทางอันเยี่ยมยอดนี้แก่โลกแล้ว ข้าพระองค์ขอประทานพระวโรกาสให้พระองค์ทรงแสดงรายละเอียดของอริยมรรคมีองค์แปด อริยอัฏฐังกิกะมัคคะให้สมบูรณ์อีกครั้ง เพื่อเป็นประทีปแห่งปัญญาแก่เหล่าภิกษุผู้มุ่งหวังความรู้แจ้งเห็นจริง วิชชา และเพื่อนำไปสู่การบรรลุธรรม โลกุตตรธรรมเก้า ดีแล้ว อานนท์เธอจงตั้งใจสดับฟังและทำในใจให้แยบคายเถิด ตถาคตจักแสดงมัชฌิมาปฏิปทาทางสายกลาง ซึ่งเป็นทางที่ตถาคตได้ตรัสรู้แล้ว มัคคานี้ก่อให้เกิดจักษุปัญญาเห็นแจ้ง ก่อให้เกิดญาณ ความรู้เป็นไปเพื่อความสงบ เพื่อความรู้ยิ่ง เพื่อความตรัสรู้ และเพื่อพระนิพพาน มัชฌิมาปฏิปทานั้นคืออะไรบ้างพระเจ้าข้า อานนท์ มัชฌิมาปฏิปทานั้นก็คืออริยมรรคมีองค์แปดประการนี้เอง ประกอบด้วย หนึ่ง สัมมาทิฏฐิความเห็นที่ถูกต้อง สอง สัมมาสังกัปปะ ความคิดดำริที่ถูกต้อง สาม สัมมาวาจา วาจาที่ถูกต้อง สี่ สัมมากัมมันตะ การกระทำที่ถูกต้อง ห้า สัมมาอาชีวะ การหาเลี้ยงชีพที่ถูกต้อง หก สัมมาวายามะ ความเพียรที่ถูกต้อง เจ็ด สัมมาสติ การระลึกที่ถูกต้อง แปด สัมมาสมาธิ การตั้งจิตมั่นที่ถูกต้อง ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า มรรคนี้ได้ชื่อว่าทางสายกลาง มัชฌิมาปฏิปทา เพราะเหตุใด มรรคนี้ได้ชื่อว่าทางสายกลางมัชฌิมาปฏิปทาอานนท์ เพราะเป็นทางที่หลีกเลี่ยงที่สุดโต่งสองอย่าง ที่ผู้บรรพชิตไม่ควรดำเนินตาม หนึ่ง การประกอบตนให้พัวพันด้วยความสุขในกามคุณ กามสุขลิกานุโยค ซึ่งเป็นสิ่งที่ต่ำทราม เป็นของชาวบ้าน เป็นของปุถุชน ไม่งาม และไม่เป็นประโยชน์ สอง การประกอบตนให้ลำบากด้วยการทรมานตน อัตตกิลมัฏฐานุโยค ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดทุกข์ ไม่งาม และไม่เป็นประโยชน์ ตถาคตได้ตรัสรู้ทางสายกลาง โดยไม่เข้าไปใกล้ที่สุดโต่งทั้งสองอย่างนี้ ซึ่งการปฏิบัติตามมรรคนี้จะต้องมีความสมดุล โดยให้มีการบำรุงกายอย่างเหมาะสม และฝึกจิตตามหนทางที่ถูกต้อง
ข้าพระองค์เข้าใจในความหมายโดยรวมของมรรคมีองค์แปดและความเป็นมัชฌิมาปฏิปทาแล้วพระเจ้าค่ะ บัดนี้ขอประทานวโรกาสให้พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงอธิบายถึงแต่ละองค์ธรรมโดยละเอียดตามพระสูตรที่ทรงแสดงไว้ในมหาอานาปานสติสูตรและวิภังคสูตรด้วยเถิด อานนท์ สัมมาทิฏฐิคือความเห็นชอบนั้นเป็นไฉน สัมมาทิฏฐิคือความรู้ในอริยสัจสี่ได้แก่ หนึ่ง ความรู้เรื่องทุกข์ สอง ความรู้เรื่องเหตุให้เกิดทุกข์ สาม ความรู้เรื่องความดับทุกข์ สี่ ความรู้เรื่องหนทางที่นำไปสู่ความดับทุกข์ ความรู้นี้เองที่เรียกว่าสัมมาทิฏฐิ สัมมาทิฏฐิเป็นองค์ธรรมข้อแรกและเป็นหัวหน้าขององค์มรรค บางครั้งแปลว่าความเห็นที่ถูกต้อง อานนท์ ในแง่ของอภิธรรม สัมมาทิฏฐิคือปัญญา ความเข้าใจ ความไม่มืดมัว การสืบสวนสอบสวนความจริง สัมมาทิฏฐิเป็นองค์ประกอบแห่งการตรัสรู้ และเป็นองค์ประกอบที่รวมอยู่ในมรรค ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า สัมมาทิฏฐินั้นเป็นปัญญาที่เห็นแจ้งในสภาวะตามความเป็นจริง วิชชา โดยเฉพาะการเห็นว่าทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว และเป็นจุดเริ่มต้นในการขจัดปัญหาและความทุกข์ อานนท์ สัมมาสังกัปปะคือความดำริชอบนั้นเป็นไฉน สัมมาสังกัปปะคือความดำริสามประการ หนึ่ง ความดำริในการออกจากกาม เนกขัมมะ สังกัปปะ คือการสละการหลีกออกจากกามารมณ์ หรือความไม่มีความโลภ ไม่ขึ้นอยู่กับความต้องการทางอารมณ์ และตัณหาทางประสาทสัมผัส สอง ความดำริในการไม่พยาบาท อพยาบาตะ สังกัปปะ สาม ความดำริในการไม่เบียดเบียน อวิหิงสา สังกัปปะ ความดำริเหล่านี้เองที่เรียกว่าสัมมาสังกัปปะ ความดำริชอบนี้จัดเป็นความคิดที่ดีและถูกต้อง เป็นไปเพื่อประโยชน์ของตนและผู้อื่น อานนท์ ในแง่ของอภิธรรม สัมมาสังกัปปะคือการตรึก ความคิด การดำริ การกำหนด การมุ่ง การใช้ความคิด ความที่จิตแนบแน่นในอารมณ์ และยกจิตขึ้นสู่อารมณ์ สัมมาสังกัปปะจัดอยู่ในส่วนของปัญญาขันธ์
ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ข้าพระองค์เข้าใจแล้วว่า สัมมาทิฏฐิและสัมมาสังกัปปะนี้จัดเข้าในปัญญาขันธ์
ถูกต้องอานนท์ต่อไป คือองค์มรรคที่จัดเข้าในศีลขันธ์ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ และสัมมาอาชีวะ สาม สัมมาวาจา วาจาชอบ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า อานนท์ สัมมาวาจา คือวาจาชอบนั้นเป็นไฉน สัมมาวาจา คือการงดเว้นจากวจีทุจริตสี่ประการ หนึ่ง การงดเว้นจากการพูดเท็จ สอง การงดเว้นจากการพูดส่อเสียด สาม การงดเว้นจากการพูดคำหยาบหรือคำที่สื่อถึงความไม่สุภาพ สี่ การงดเว้นจากการพูดเพ้อเจ้อหรือการพูดไร้สาระไร้ประโยชน์ อานนท์ ในแง่ของอภิธรรม สัมมาวาจา คือการหลีกเลี่ยง การละเว้น การงด การไม่ล่วงละเมิดขีดจำกัดของกรรมชั่วทางวาจาทั้งสี่ ในอรรถกถา อธิบายว่า สัมมาวาจา คือวาจาที่งดงาม หรือควรสรรเสริญ เป็นการละเว้นจากการประพฤติผิดทางวาจา โดยการตัดขาดการประพฤติชั่วนั้นโดยสิ้นเชิง สี่ สัมมากัมมันตะ การกระทำชอบ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า อานนท์ สัมมากัมมันตะ คือการกระทำชอบนั้นเป็นไฉน สัมมากัมมันตะ คือการงดเว้นจากการกระทำอันเป็นอกุศลทางกายสามประการ หนึ่ง การงดเว้นจากการฆ่าสัตว์ สอง การงดเว้นจากการลักทรัพย์ หรือการเอาของที่เจ้าของไม่ได้ให้ สาม การงดเว้นจากการประพฤติผิดในกาม อานนท์ ในแง่ของอภิธรรม สัมมากัมมันตะ คือการหลีกเลี่ยง การละเว้น การงด การไม่ล่วงละเมิดขีดจำกัดของกรรมชั่วทางกายทั้งสาม ในอรรถกถา สัมมากัมมันตะ คือการกระทำที่งดงามหรือควรสรรเสริญ เป็นการละเว้นจากการฆ่าสัตว์เป็นต้น โดยการตัดขาดการประพฤติผิดนั้นโดยสิ้นเชิง ห้า สัมมาอาชีวะ การเลี้ยงชีพชอบ อานนท์ สัมมาอาชีวะคือการเลี้ยงชีพชอบนั้นเป็นไฉน อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ ละเว้นมิจฉาชีพ และดำรงชีพด้วยสัมมาอาชีวะโดยสุจริต ซึ่งหมายถึง การเว้นจากกายทุจริตสามและวจีทุจริตสี่ และการมีทรัพย์ที่ได้มาโดยชอบธรรม สัมมาอาชีวะมีลักษณะเป็นการชำระ และมีหน้าที่ในการบำรุงชีวิตที่เหมาะสม และเป็นการละเว้นอย่างเด็ดขาดจากมิจฉาอาชีวะ ขอพระองค์อธิบายยิ่งยิ่งขึ้นไปพระเจ้าข่า อานนท์ สัมมาอาชีวะคือการเลี้ยงชีพชอบนั้นเป็นไฉน อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ ละเว้นมิจฉาชีพ และดำรงชีพด้วยสัมมาอาชีวะโดยสุจริต ซึ่งหมายถึง การเว้นจากกายทุจริตสามและวจีทุจริตสี่ และการมีทรัพย์ที่ได้มาโดยชอบธรรม สัมมาอาชีวะมีลักษณะเป็นการชำระ และมีหน้าที่ในการบำรุงชีวิตที่เหมาะสม และเป็นการละเว้นอย่างเด็ดขาดจากมิจฉาอาชีวะ ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า องค์ธรรมทั้งสามนี้คือ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ และสัมมาอาชีวะนี้ จัดอยู่ในศีลขันธ์ ซึ่งเป็นการฝึกความประพฤติสุจริตที่แสดงออกทางกายและวาจา ถูกต้องอานนท์ ต่อไปคือองค์มรรคที่จัดเข้าในสมาธิขันธ์ สัมมาวายามะ สัมมาสติ และสัมมาสมาธิ
อานนท์ สัมมาวายามะ คือความเพียรชอบนั้นเป็นไฉน สัมมาวายามะ คือความเพียรในการละและบำเพ็ญสัมมัปปทานสี่ หนึ่ง ภิกษุในธรรมวินัยนี้ สร้างความพยายามในการยังอกุศลธรรมที่ยังไม่เกิด ไม่ให้เกิดขึ้น เธอต้องปลุกเร้าพลังงาน บังคับและเหนี่ยวรั้งจิตไว้ สอง เพียรในการละอกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วให้หมดสิ้นไป เธอต้องปลุกเร้าพลังงาน บังคับและเหนี่ยวรั้งจิตไว้ สาม เพียรในการยังกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้น เธอต้องปลุกเร้าพลังงาน บังคับและเหนี่ยวรั้งจิตไว้ สี่ เพียรในการรักษากุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้ว ให้ตั้งมั่น ไม่เลือนหาย ให้เพิ่มพูน เจริญงอกงาม และถึงความบริบูรณ์ เธอต้องปลุกเร้าพลังงาน บังคับ และเหนี่ยวรั้งจิตไว้ อานนท์ ในแง่ของอภิธรรม สัมมาวายามะ คือการปลุกเร้าพลังงานทางจิต เป็นองค์ประกอบแห่งการตรัสรู้ในส่วนของพลังงาน ความเพียรนี้เป็นการตั้งใจปฏิบัติ มุ่งมั่นไม่ท้อถอย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเพื่อการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน เพื่อให้หลุดพ้นจากทุกข์ เจ็ด สัมมาสติ พระผู้มีพระภาคเจ้า อานนท์ สัมมาสติคือความระลึกชอบนั้นเป็นไฉน สัมมาสติคือการปฏิบัติในสติปัฏฐานสี่ หนึ่ง ภิกษุในธรรมวินัยนี้ พิจารณาเห็นกายในกาย อยู่โดยมีความเพียรอย่างแรงกล้า มีสติและสัมปชัญญะ โดยได้กำจัดอภิชฌา ความยินดีและโทมนัสที่มีอยู่ในโลกเสียได้ และในทำนองเดียวกันนี้ เธอพิจารณาเห็นเวทนาในเวทนา เธอพิจารณาเห็นจิตในจิต เธอพิจารณาเห็นธรรมในธรรม อานนท์ ในแง่ของอภิธรรม สัมมาสติ คือสติ ความระลึกรู้อย่างต่อเนื่อง เป็นองค์ประกอบแห่งการตรัสรู้ในส่วนของสติ สัมมาสติ คือการมีสติเท่าทันอารมณ์ที่เกิดขึ้น เพื่อไม่ให้กิเลสหรืออวิชชาครอบงำได้ แปด สัมมาสมาธิ ความตั้งจิตมั่นชอบ พระผู้มีพระภาคเจ้า อานนท์ สัมมาสมาธิ คือความตั้งจิตมั่นชอบนั้นเป็นไฉน สัมมาสมาธิ คือการที่ภิกษุสงฆ์สงบระงับจิตใจ เข้าถึงชาน 4 หนึ่ง ภิกษุในธรรมวินัยนี้ สงัดจากกามและอกุศลธรรม เข้าถึงและดำรงอยู่ในปฐมฌาน ซึ่งประกอบด้วยวิตกและวิจารเกิดจากความสงัดและเต็มไปด้วยปีติและสุข เธอสงบวิตกและวิจารเข้าถึงและดำรงอยู่ในทุติยฌาน ซึ่งเกิดจากการรวมจิต มีปีติและสุขในฌานนี้ จิตจะสงบและแน่นอน เพราะหลุดพ้นจากวิตกวิจาร เธอคลายความกำหนัดในปีติ และเข้าถึงและดำรงอยู่ในตติยฌาน เธอมีอุเบกขา มีสติสัมปชัญญะ และเสวยสุขด้วยนามกาย ซึ่งพระอริยะกล่าวว่า ผู้มีอุเบกขาและสติย่อมอยู่เป็นสุข เธอละสุขและทุกข์ได้ และโดยการดับไปแห่งโสมนัสและโทมนัสในอดีต เธอเข้าถึงและดำรงอยู่ในจตุตถฌาน ซึ่งเป็นความบริสุทธิ์แห่งสติและอุเบกขาอย่างแท้จริง ซึ่งไม่มีทั้งสุขหรือทุกข์ อานนท์ ในแง่ของอภิธรรม สัมมาสมาธิ คือความตั้งมั่นแห่งสติ เป็นองค์ประกอบแห่งการตรัสรู้ในส่วนของสมาธิ การตั้งจิตมั่นชอบนี้ คือการฝึกปฏิบัติสมาธิ ซึ่งเป็นการรวมกำลังแห่งใจให้เป็นหนึ่งเดียว ทำให้กุศลจิตตั้งมั่นในอารมณ์ ไม่ฟุ้งซ่าน ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า องค์ธรรมทั้งสามนี้ คือสัมมาวายามะ สัมมาสติ และสัมมาสมาธินี้ จัดอยู่ในสมาธิขันธ์ ซึ่งเป็นการฝึกฝนด้านคุณภาพทางอารมณ์ เพื่อควบคุมจิตให้อยู่ในสภาพที่เข้มแข็ง สงบ ผ่องใส และบริสุทธิ์ ถูกแล้วอานนท์ การปฏิบัติมรรคมีองค์แปดอย่างสมดุลเป็นการพัฒนาคุณภาพของบุคคล โดยมีสติเป็นตัวนำในการพัฒนามรรคทั้งแปดประการ เพื่อเป้าหมายสูงสุด คือความหลุดพ้นจากทุกข์ นิพพาน ซึ่งหมายถึงการบรรลุโลกุตตรธรรมเก้า ได้แก่มรรคสี่ ผลสี่ และนิพพานหนึ่ง โลกุตตรธรรมเก้านี้นำไปสู่การสำเร็จเป็นพระอริยบุคคลอย่างไรบ้างพระเจ้าขา
อานนท์ ผู้ปฏิบัติที่สามารถทำลายกิเลสเครื่องผูกมัด สังโยชน์ได้ตามลำดับขั้น ย่อมสำเร็จเป็นพระอริยบุคคลสี่จำพวก คือ พระโสดาบัน ผู้เข้าถึงกระแสพระนิพพาน ผู้บรรลุเป็นพระโสดาบัน เป็นอริยบุคคลประเภทแรกที่ได้สัมผัสกระแสพระนิพพาน สามารถละสังโยชน์เบื้องต่ำได้สามประการ ได้แก่ หนึ่ง สักกายทิฏฐิ ความเห็นผิดว่ามีตัวตน หรือความเห็นที่ยังติดแน่นว่ามีตัวเราของเรา สอง วิจิกิจฉา ความลังเลสงสัยในพระรัตนตรัย สาม ศีลัพพัตประมาส ความยึดมั่นในศีลพรตอย่างงมงาย พระโสดาบันมีศีลบริบูรณ์ ส่วนสมาธิและปัญญาอยู่ในระดับพอประมาณ
สอง พระสกทาคามี ผู้กลับมาเกิดอีกครั้งเดียว พระสกทาคามีละสังโยชน์ได้เช่นเดียวกับพระโสดาบันสามข้อแรก แต่ได้กระทำราคะโทสะโมหะให้เบาบางลงยิ่งขึ้น พระสกทาคามีจะกลับมาเกิดในกามภูมิ มนุษย์โลกหรือเทวโลกอีกเพียงครั้งเดียวเท่านั้น สาม พระอนาคามี ผู้ไม่กลับมาเกิดในกามโลกอีก พระอนาคามีสามารถละสังโยชน์เบื้องต่ำได้สามข้อแรก และละสังโยชน์ได้เพิ่มอีกสองประการ ได้แก่ สี่ กามราคะ ความพอใจในกาม กามฉันทะ ห้า ปฏิฆะ ความกระทบกระทั่งในใจ หรือความคิดร้าย พยาบาท พระอนาคามี มีศีลและสมาธิบริบูรณ์ แต่ปัญญายังพอประมาณ สี่ พระอรหันต์ผู้สิ้นอาสวะแล้ว พระอรหันต์เป็นผู้ที่สิ้นอาสวะแล้ว เป็นผู้ที่ถอนกิเลสขึ้นได้ เป็นผู้ที่เผาผลาญกิเลสด้วยไฟคือญาณ และเป็นผู้ที่อยู่จบพรหมจรรย์แล้ว พระอรหันต์สามารถละสังโยชน์เบื้องต้นทั้งห้าข้อ และละสังโยชน์เบื้องสูงได้อีกห้าประการ ได้แก่ หก รูปราคะ ความกำหนัดยินดีในรูป ติดใจในอารมณ์แห่งรูปฌาน เจ็ด อรูปราคะ ความกำหนัดยินดีในสภาวะที่ไม่ใช่รูป ติดใจในอารมณ์แห่งอรูปฌาน แปด มานะ ความถือตัว เก้า อุทธัจจะ ความฟุ้งซ่าน สิบ อวิชชา ความไม่รู้แจ้ง พระอรหันต์มีศีล สมาธิ ปัญญาบริบูรณ์ทั้งหมด การบรรลุอรหัตผล เป็นการทำลายอาสวะกิเลสด้วยญาณขั้นสุดท้าย นำไปสู่ความหลุดพ้นอย่างเด็ดขาด พระผู้มีพระภาคเจ้า อานนท์ อริยมรรคมีองค์แปดนี้ เป็นทางดำเนินของพระอริยะ ซึ่งหากเจริญให้บริบูรณ์แล้ว ย่อมประสบผลสำเร็จ คือยังมรรค ผล และนิพพานให้เกิดขึ้นได้ และเธอพึงทราบไว้ว่า หนทางในการเข้าถึงธรรม ซึ่งเป็นทางพ้นจากสังสารวัฏโลกุตตรธรรมนั้น มีแนวทางการปฏิบัติสำคัญที่ต้องอาศัยสมถะและวิปัสสนา โดยเฉพาะการเจริญสติปัฏฐานสี่ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการบรรลุธรรม ไม่ว่าจะเริ่มต้นด้วยสมถะก่อนหรือวิปัสสนา
สมถปุพพังคมะวิปัสสนา วิปัสสนาปุพพังคมะสมถะ หรือควบคู่กันไป สมถวิปัสสนายุคนัตถะ จุดหมายปลายทางก็คือการเห็นแจ้งไตรลักษณ์ อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ตามความเป็นจริง จนสำเร็จเป็นพระอริยบุคคลในที่สุด